Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทรและวินเทจข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับในวันเสาร์นี้ก็เช่นกันครับ ผมขอนำกิจกรรมดีๆของทางคนรักรถเรโทรมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับเป็นกิจกรรมซึ่งเขากำลังจะจัดขึ้นราวๆกลางเดือนสิงหาคมเป็นกิจกรรมซึ่งนอกจากจะได้รวบรวมเอารถเรโทรมาพบปะกันแล้วยังได้บุญอีกด้วยครับจะเป็นกิจกรรมอะไรกันนั้นผมได้เชิญผู้ที่ให้ข้อมูลนะครับที่อยู่ในวงการคนรักรถเรโทรมาให้ข้อมูลกับทุกท่านได้รับฟังกันขอเรียนเชิญรับฟังกันครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับคุณสยามอยู่วิจิตรนะครับแต่ชื่อในวงการที่เรารู้จักกันก็คือพี่เหน่งอยู่วิจิตรคลาสสิกบางนานะครับซึ่งตอนนี้นี่พี่เหน่งก็เรียกได้ว่ามีผลงานแล้วก็จัดเรื่องราวเกี่ยวกับงาน meeting มาหลายงานแล้วเกี่ยวกับงานรถเรโทรนะครับผมจะให้ท่านผู้ฟังนั้นได้รับฟังนะครับว่าพี่เหน่งนั้นหรือคุณสยามอยู่วิจิตรนั้นกำลังจะจัดงานใหญ่ครับเป็นงานซึ่งเราจะนำเอาคนรักรถเรโทรไปทำบุญกันที่จังหวัดอยุธยาในชื่องานว่าคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยานะครับเรามาฟังเสียงกับพี่เหน่งก่อนนะครับสวัสดีครับคุณเหน่งครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกศรีวรจักรครับผม
ครับผม
ผมเหน่งอยู่วิจิตรคลาสสิกบางนานะครับผมครับ
ครับผม ได้ยินเสียงนี้ก็เรียกว่าชัวร์นะครับว่าพี่เหน่งเรามากับ Toyota นะครับ TE71 ใช่ไหมครับคันสวยๆที่เป็นเรียกว่าหลายต่อหลายท่านนั้นชื่นชมงานนี้ครับหลายต่อหลายท่านถามผมมาครับว่ามีงานชื่อคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยาต้องถามพี่เหน่งก่อนว่างานนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ครับ ก็คือผมกับเพื่อนๆทั้ง5คนเนี่ยนะฮะจะมีพี่เจี๊ยบอยุธยา มีพี่เอฟปทุม พี่วี TA22 พี่ปอนรังสิตนะฮะซึ่งได้ร่วมคุยกันมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะฮะว่าเราเนี่ยอยากจะจัดงานเขาเรียกเป็นเหมือนกับการทำบุญบ้างนะฮะทำบุญนะฮะก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่ามันอยู่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพอดีคิดว่าร่วมกันทำบุญถวายเทียนพรรษาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและปัจจัยนะฮะจัดเป็นขบวนเลโท ทำบุญกันนะฮะก็เลยใช้ชื่อคอนเซปต์ว่าคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยาครับผม
ครับ อ่าฮะคือจุดประสงค์ก็คือว่าให้คนรักรถเรโทรนะครับร่วมกันนะครับไปทำบุญกันที่อยุธยา แล้วก็คนรักรถเรโทรนั้นหลายต่อหลายกลุ่มหลายต่อหลายท่านก็เป็นคนที่ชื่นชอบการขับรถท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับรวมกระทั่งถึง
ครับ ครับ
ขับรถไปคราวนี้ก็คือไปทำบุญด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าขับขบวนรถเรโทรเนี่ยแหละไปทำบุญกันที่อยุธยาร่วมกันนะครับทีนี้คนรักรถเรโทรเวลาไปกันเนี่ยก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องขับรถเรโทรกันไปแล้วเส้นทางที่จะใช้เนี่ยใช้เส้นทางไหนที่จะไปอยุธยากันครับ
ครับ ร่วม ครับ กำหนดเส้นทางไว้นะฮะเป็นจุดรวมพลที่1เนี่ยก็จะเป็นห้างโลตัสอยุธยานะฮะทางห้างโลตัสก็ได้ประสานกับทางห้างเขาก็มีความยินดีกับกิจกรรมทำบุญครั้งนี้ช่วงเช้าเขาก็เปิดพื้นที่ลานจอดรถให้นะฮะให้เราไปรวมพลกันตรงนั้นตั้งขบวนกันตรงนั้นนะฮะได้เวลาตั้งขบวนเรียบร้อยเสร็จก็เคลื่อนขบวนเราจะนำขบวนเรโทรนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะมีพี่ท่านหนึ่งพี่จ่าโน้ตเขาสนับสนุนรถกู้ภัยนะฮะรถมูลนิธิเพื่อมานำขบวนปิดท้ายมาดูแลการจราจรให้เราจะแห่ขบวนเทียนพรรษาเนี่ยนะฮะรอบตัวเมืองอยุธยาหนึ่งรอบมานะฮะครับผม
อืม
เป็นขบวนนะฮะวิ่งเป็นขบวนสวยๆกันไปแห่เทียนพรรษานะฮะแล้วก็จากตัวเมืองอยุธยาเพื่อมุ่งหน้าไปที่วัดตโนดอำเภอบางปะหันอยุธยาซึ่งวัดตโนดนี่จะเป็นวัดที่เป็นวัดเก่าแก่แต่ว่ายังอยู่ระหว่างที่กำลังบูรณะวัดอะไรประมาณนี้แหละครับก็จะไปครับผม
อ่าครับผม ก็เรียกว่ามาตั้งต้นกันที่โลตัสที่อยุธยานะครับแล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวเรโทรนั้นมาสนับสนุนใครสนับสนุนอะไรได้ก็ช่วยๆกันเรียกได้ว่าหลังจากตั้งขบวนแล้วเราก็จะเคลื่อนขบวนกันไปใช่ไหมครับไปวัดแรกนี่ไปวัดอะไรขออีกทีครับ
ครับ ครับ คอนเซปต์จะเป็น3วัดกับ1ตลาดนะฮะ
อ๋อครับ
วัดที่1เนี่ยจะเป็น คอนเซปต์คือใน1วันเนี่ยนะฮะเราจะไป3วัดกับ1ตลาดวัดที่ 1เนี่ยหลังจากวัดที่1ก็คือวัดตโนดนะฮะวงเล็บป่ายางนะชื่อเดิมครับเป็นชื่อวัดป่ายางอยู่อำเภอบางปะหันครับผมซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองนะฮะตัวเมืองอยุธยาก็จากตัวเมืองไป14กิโลก็แห่ขบวนบุญ
มีวัดอะไรบ้างครับ
<laughs> ผมเรียกขบวนบุญนะฮะครั้งนี้นะฮะพี่น้องที่มาร่วมกัน
ครับ
ไปมอบไปถวายเทียนพรรษาข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและปัจจัยแก่ทางวัดตโนดครับผมอันนี้คือวัดทำบุญนะฮะวัดที่ 1ครับผม
อืม ครับ วัดตโนดเป็นวัดที่หนึ่งหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยยังไงต่อครับ
ครับ เสร็จเรียบร้อยก็เคลื่อนขบวน ออกจากวัดตโนดมุ่งหน้ามาที่วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะฮะตรงนั้นก็มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับผม
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมจะให้ตรงนี้เป็นวัดที่2นะฮะกราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับผมพร้อมกับตรงนั้นที่วัดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนี่ยจะเป็นตลาดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะฮะซึ่งมี
อือฮึ
ของขายอาหารของทานของฝากอะไรตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่และสวยงามมากนะฮะก็จะรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยก็คือวัดหลวงปู่ทวดเป็นวัดที่2พร้อมกัน1ตลาดที่เดียวกันเลยครับตรงนี้จะให้
อืม
ท่านที่มาได้เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงกลางวันพอดีได้ทานข้าวได้เดินรีแลกซ์ผ่อนคลายเที่ยวชมตลาดจับจ่ายซื้อของกราบไหว้หลวงปู่ทวดไปในตัวครับผม
และจากนั้นล่ะครับหลังจากได้อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นจะไปไหนครับวัดที่3
ครับ เดี๋ยววัดที่3นี่อันนี้วัดสุดท้ายแต่เดี๋ยวระหว่างที่วัดที่2จะไปวัดที่3เนี่ย
อ่า
ในช่วงตรงวัดหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาเรียกทุ่งสังหารตรงนั้นนะฮะมันจะเป็นวิวที่สวยจุดถ่ายรูปที่สวยนะฮะซึ่ง สองข้างทางเนี่ยจะเป็นเวิ้งน้ำใหญ่ๆเลยฮะแล้วก็มีถนนกลางตรงเนี้ยผมจะพาทุกๆท่านที่มาร่วมขบวนบุญเนี่ยนะทุกรถทุกคันไปถ่ายรูปชมวิวจุดสวยๆตรงเนี้ยนะฮะทุกคันเลยนะครับก็จะได้จุดพักผ่อนเก็บภาพสวยๆอีกหนึ่งที่ครับผม ครับผม
อ๋อครับผมเรียกได้ว่าก่อนที่จะไปวัดที่3นี้ยังมีจุดเด็ดให้แวะถ่ายรูปว่างั้นเถอะนะครับ
แวะถ่ายรูปสวยๆครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
พอถ่ายรูปจะมุ่งหน้าเลยครับมุ่งหน้าไป วัดที่3ก็คือในตัวเมืองอยุธยาก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลครับผม อันนั้นก็คือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็เที่ยวชมโบราณสถาน
หลัง อ่
ครับผมครับครับ
หลังจากกราบไหว้เสร็จก็เที่ยวชมความงดงามของโบราณสถานที่อยู่ที่อยุธยากันไปนะครับ
ครับ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับผมครับ
แล้วเสร็จจากตรงนี้ไปไหนอีกต่อกันไหมครับ
ครับ เสร็จจากนี้ก็จะเป็นการจบกิจกรรมใน1วันนะฮะกับกิจกรรมคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยาครับผม ซึ่งตรงนี้เวลาก็น่าจะที่ตารางเวลาเนี่ยจะไปสิ้นสุดตรงนี้ก็เวลา 17.00 น.แล้วครับผมครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าเอาตีซะเสร็จกัน6 โมงเย็นเลยล่ะผมให้6 โมงเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีนะครับก็เรียกได้ว่างานนี้นะครับคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยางานจะเกิดขึ้นในวันไหนครับ
ครับ ครับ วันอาทิตย์ที่ 21 สิงหา 2565 ครับที่จะถึงนี้นะครับผม1วันครับ1วัน ครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆคนรักรถเรโทรฟังอยู่นะครับไม่ทราบคุณเหน่งนั้นจะให้ติดต่อได้ที่ไหนครับถ้าอยากจะไปติดต่อได้ที่ไหนหรือเข้าไปดูรายละเอียดใน Facebook Fanpage ได้ที่ไหน
อ๋อฮะตามรายละเอียดข่าวสารและก็ตารางเวลาทั้งหมดนะฮะในกิจกรรมครั้งนี้นะฮะติดตามได้ใน Facebook ส่วนตัวผมเลยนะฮะ Facebook ก็คือเหน่งอยู่วิจิตรคลาสสิกบางนาครับผม
อืมครับ
ครับ ก็จะมีรายละเอียด
หรือว่าถ้าท่านใดอยากจะกลุ่มไหนนะครับกลุ่มไหนกลุ่มรถเรโทรกลุ่มไหนอยากจะเรียกว่าไปกันเป็นขบวนต้องการที่ว่าอยากจะติดต่อคุณเหน่งไม่ทราบจะฝากเบอร์ไว้ได้ไหมครับจะให้โทรหาเลยว่าเนี่ยกลุ่มนี้ก็อยากไปกลุ่มนี้ก็อยากไป
อ๋อครับครับก็เบอร์มือถือผมนะฮะ 0863069951 เบอร์มือถือส่วนตัวผมเลยนะฮะ ติดต่อขอรายละเอียดหรือสอบถามตารางเวลาหรืออะไร อย่างเงี้ยนะครับอาจติดต่อได้เลยครับผมครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเหน่งมากนะครับแล้วเดี๋ยวใกล้ๆงานจะจัดนี่เรามาประชาสัมพันธ์ให้กันอีกทีนะครับ
ครับต้องขอบพระคุณคุณเอกศรีวรจักรบ้างนะฮะที่ให้ช่วงเวลาได้สนทนาพูดคุยแล้วก็แจ้งกิจกรรมที่เรากำลังจะทำ ก็คือถ้าท่านใดสะดวกไม่ไปไหนผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะที่สะดวกมาร่วมขบวนบุญร่วมทำบุญด้วยกันในครั้งนี้นะฮะครับผม
ครับขอบคุณนะครับคุณเหน่งครับ
วัน ขอบคุณมากๆครับคุณเอกศรีวรจักรครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่ผ่านไปทั้งหมดนะครับก็คือรายละเอียดของงานคนรักรถเรโทรทำบุญอยุธยา งานทำบุญและรวบรวมเอาคนรักรถเรโทรมาเจอกันอีกทั้งยังได้บุญอีกด้วยนะครับโดยเขาจะจัดงานขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 ท่านใดที่อยากจะไปนะครับก็รวบรวมพลกันครับแล้วก็ติดต่อไปที่คุณสยามอยู่วิจิตรหรือคุณเหน่งอยู่วิจิตรคลาสสิกบางนานั่นแหละครับท่านก็จะได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดเลยทีเดียวครับนานๆคนรักรถเรโทรนั้นจะได้มาเจอกันนะครับแล้วก็นอกจากได้รวมพลกันแล้วยังไปทำบุญอีกด้วยงานนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดเวลาซะแล้วครับพบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าในช่วง Auto Story สำหรับในวันเสาร์นี้สวัสดีครับ
Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.